อำเภอบ้านฉางส่งเสริมการท่องเที่ยวเปิดประตูสู่ตะวันออก เมื่อเวลา 19 นาฬิกาวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2566 ที่โรบินสันบ้านฉาง อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง นายกิตติพงศ์อุระวัฒน์นายอำเภอบ้านฉางเป็นประธานแถลงข่าวบ้านฉางไบเกอร์ มีนางสาวมัลลิกาจีระนำรงธัญญาผู้จัดการโรงเรียนดนตรีคีตนัทนายวัชรพลสารสอนผู้อำนวยการททท.ระยอง นายสุเมธนาเจริญ นายกสมาคมครอบครัวข่าวระยอง นายไพโรจน์สำเนียง รองนายกเทศมนตรีตำบลพลา และนายโย่งบุรพา สมาคมรักจักรยานยนต์สยาม ได้ร่วมกันจัดแถลงข่าวอำเภอบ้านฉางพร้อมแล้วเปิดบ้านจัดการกุศลใหญ่ของอำเภอในวันที่ 4-5 มีนาคม 2566 ที่หาดพลา เพื่อให้ไบเกอร์ทั่วประเทศและต่างประเทศมาร่วมชุมนุม สังสรรค์เปิดการท่องเที่ยวบ้านฉางเปิดประตูสู่ตะวันออก นายกิติพงศ์อุรวัฒน์นายอำเภอบ้านฉางกล่าวว่า โครงการนี้เป็นการต้อนรับไบเกอร์จากในประเทศและต่างประเทศประมาณ 300 คัน เข้ามากินเที่ยวบนบกในทะเล หาดทรายสวยงามอาหารทะเลสด จะเป็นการบรรจุการท่องเที่ยวของระยองในปีถัดไป มีการประมูลของรักของหวงของไบเกอร์ รายได้ซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลบ้านฉางและโรงพยาบาล ทุกฝ่ายพร้อมเป็นเจ้าภาพที่ดีในการต้อนรับนักท่อง
พอเริ่มคิดแล้ว เริ่มต้นทำแบบไหนคะ
แต่เรามักจะเป็นทางผ่านไม่ใช่ทางพักนะครับ ก็ในส่วนของสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาด้วย ก็ทำให้การท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เรามีเยอะนะครับ แล้วก็มีความเข้มแข็ง เรามีจัดสตรีทฟู้ดนะครับ ทุกๆสิ้นเดือนที่ มันจะทำให้เราเนี่ยได้รับการประชาสัมพันธ์ออกไป แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเมื่อมีกิจกรรมนะครับ
สนามบินอู่ตะเภาคือตอนนี้มีทางรัสเซียลงที่อู่ตะเภา เดือนที่ผ่านมา 40,000 เข้ามาที่เราได้แบบไหนยังไงอันนี้คือตลาดต่างประเทศนะครับแล้วก็ในส่วนหนึ่งที่ทางพี่ๆไบเกอร์ทั้งหลายเนี่ยทางครูต่ายก็ได้เข้าไปคุยกับทางททท.นะครับซึ่งจัดในพื้นที่ดังนั้นเนี่ยถ้ามีคนคิด ริเริ่มที่จะจัดกิจกรรมแล้วก็มีฝ่ายสนับสนุนอย่างท่านนายอำเภอททท.บ้างท้องถิ่นบ้างเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ดี
ในนามของเทศบาลก็ได้มีการสนับสนุนพื้นที่นะครับให้พื้นที่และให้การต้อนรับนะครับ อย่างเป็นกันเองนะครับในการใช้พื้นที่แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามา
ค่อนข้างจะแบบ มันมีอะไรอีกหลายอย่างน่าทำ เป็นกิจกรรมดีๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้อันนี้ส่วนหนึ่งนะ ประเด็นต่อมาก็คือว่ากิจกรรมวันนี้โดยครูต่าย จริงๆแล้ว เคยทำ เกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์กับผมในฐานะ สถานีวิทยุกรี101 105
แล้วก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากนะครับ เป็นปีแรกของบ้านฉางที่จัดงานไบเกอร์นะครับ นะฮะ Bike Week ในครั้งนี้นะครับ ครั้งแรก ผมในตัวแทนของ มอเตอร์ไซค์นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกสายพันธุ์ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ American car จี๊ปสยามนะครับ อยากให้เชิญมาร่วมในงานในครั้งนี้ และเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ เพื่อที่จะหาทุนทรัพย์ซื้อ อุปกรณ์การแพทย์ให้กับชุมชนของบ้านฉางใช่ไหมเราเสริมการท่องเที่ยวบ้านฉางในครั้งนี้ครับ คิดว่าสวยงามแน่ครับ เราจะมาร่วมอนุรักษ์ป่าพยูนของเราด้วยครับ สวัสดีครับ
ท่องเที่ยวของททท.นะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านปฏิบัติตามกฎฝากพี่ๆ biker ไว้ด้วยนะครับ
ขอบพระคุณท่านมากๆ
ของคนหนึ่งกลุ่มค่ะ และจะประสบความสำเร็จได้ด้วยความร่วมมือกันนะคะ ทั้งภาครัฐภาคเอกชนในการสนับสนุนนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันนะคะ แชร์ข้อมูลนี้กันไปเยอะๆนะคะ เห็นว่ามีโปสเตอร์ของการจัด
บ้านฉาง Bike Week